สวัสดีครับคุณPUAYครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาถามกันนะครับว่าเกมในดวงใจของคุณPUAYเป็นอะไรนะครับ
ครับผมได้ครับ
เกมแรกนะครับมาเลยครับ Age of Empires ภาคสามหรือสี่ก็ได้ครับแล้วก็เจอกับตอน A สองครับ
เอรอนพายครับ
อ่า Age of Empires เจอกับ Yuri Revenge ครับ
โอ้โห ยูริครับ
โอเคยูริเจอกับ Ready or Not ครับ ไม่น่าถาม อ้าวเฮ้ย
Ready or Not ครับ
ฮะเฮ้ย เดี๋ยว
Ready or Not ครับ Ready or Not Ready or Not ครับ
โอเค Ready or Not เจอกับ StarCraft ครับ
StarCraft ครับ
เออ StarCraft StarCraft เจอกับ พี จี เอ Tour ครับ
โอ้โห StarCraft ครับ
โอ้ย StarCraft เจอกับมาเฟียครับ
โอ้โห โอ้โหสองใช่ไหมหรือ
สองครับสอง
วีโต้
วิโตสกาลาต้าครับสอง
StarCraft
StarCraft เจอกับ Assassin's Creed หนึ่งสองครับ
โอ้โหคำถาม StarCraft
เออ StarCraft เจอกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับมวยปล้ำครับ
โอ้โห อืม StarCraft ครับ
เออ StarCraft เจอกับ Tekken ครับ
โอ้โห โอ้ โหแต่ละเกม อ่า ก็ยัง StarCraft อยู่ครับ
StarCraft อยู่นะโอเค StarCraft เจอกับ Alan Wake ครับ
Alan Wake ครับ
โอ้ย Alan Wake นะครับก็คือเกมในดวงใจของคุณPUAYนะครับเย
อ่ะ
้
โอเคใช่ถูกแหละใช่ใช่ใช่จริง จริง